มาปลาสู่อีตู่นะบ่
<laughs> เออ ทักทายสบายดี FC ทุกคน ออกมาบ้านแม่เขียวมานี่มาส่งสินให้แม่ตัน ฝากไปให้แม่ตัน
สุขสบายดีพี่น้องแม่ทุกคนพี่น้อง จะมาส่งสินส่งแพร่เนาะแม่ใหญ่เคี้ยวก็สิเกียมอาบน้ำอาบในได้บัดนี้สิไปผู้แลบุญบ้านแม่ดองผู้พี่น้องเอ้ย
เขียวสิเตรียมไปทำบุญ
ทำบุญ อยู่บ้านแม่ดอง
ทำ บุญกับทำบุญถวายของพี่น้อง
ทำบุญนั่นเสียหายพังหนึ่งถวายของตอนเที่ยง อันที่สองตอนแรกมานะคะเพิ่นสิสมโภชพระ
สมโพธิแมลง
ของก็แม่ใหญ่เคี้ยวบ่ได้แผ่พายายกวางดอกอาศัยพี่น้องทางปุ่นเด้ทางบ้าน
พี่น้องทั้ง
นาคู่
บ้านนาคูพี่น้อง
บ้านนาคู่
บ้านนาคูคือบ้านยาแม่น้องอาเต้
บ้านยาแม่น้องอาเต้
ทั้งพุ่นบ้านเจ้าพระ
เดี๋ยวสิไปแห่เอาอยู่บ่อนจ้อๆผู้ก่อมันนี่นั่น มันคล้องก็คล้องอันน่ะเนาะ <laughs>
เฮาน่ะเป็นเจ้าทั้งแม่น้องอาเต้กับป้าเพิ่นบ่
แม่น
เป็นเจ้าภาพซื้อของพี่น้อง
เจ้าภาพซื้อของ
แล้วจะไปถวาย
ถวาย
อยู่วัดบ้านนาคู
แม่นแม่น
เมืองสองคอนเลยเนาะ
แม่น
เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต เพิ่นสิไปถวายกับ ทั้งพุ่นละทั้งพี่น้องพออาเต้ผู้พี่น้อง ไปถวายอยู่บ้านยาเพิ่น มาเพาะพอดีป้าเมาก็ได้ เมื่อน่ะไฟส้มคลิปป้าเมาสาวจ่อยแล้วว่าถวายกองแล้วว่า <laughs>
นะ
เพิ่นว่าจังซี่เฮ้ยเพิ่นว่าเองสิไป เตรียมเห็ดน้ำกระปุ่นสาวซุยสิย่อเฮือนเพิ่นว่า
อ่า
เออ
เป็นยังลูก บ่ซ่อนก็ได้ตีลูกทงยางอันให้อ้ายออกมาให้ได้ลูก มันบ่แตกที่นอนน่ะทงยางกันเหาะน่ะเนาะทงยาง
อีหยัง ใส่หยัง
ใส่แนวกินแนวอยู่ในกินนั่นน่ะสิไป
บ่แตกบ่แตก หัดปากแล้วเอาใส่
มีหลายอย่างมีสองสามอย่างผู้ใด
กระตากับหยัง
ต้มไข่พะโล้ แล้วก็นางของเพิ่นสิจับใส่เด้
ไปใส่ผ้าขาวบ่
เพิ่งลูกสอกลูกซี่ได้นางสิไปนี่ได้เพิ่นสิไปหนึ่งอัน
อันลงท่านนะบ่เพิ่นว่าเอาคืนนี่อยู่
เฮ็ดลงทานพร้อมได้
สาวบุ่มเพิ่นว่าเอื้อยเฮาหาก็มาแต่ซื้อของเฮาจะไปเห็นลงท่านเพิ่นว่า สาธุอนุโมทนานำพี่น้อง
นี่นะนี่เห็นบ่นี่
อนุโมทนานำแม่น้องอาเต้เออนี่ของเพิ่นสิไปเฮ็ด
นี่แม่นบ่นี่
ลงทานพอไปถวายของ
ถวายของแล้วก็เฮ็ดโรงทานตอนนั้นน่ะแรงเลย
แม่นศรัทธา
พวกอันสมโภชเด้
กับป้าเพิ่นป้าทั้งผัวพุ่นแหละพี่น้องทั้งผัวพี่น้อง แม่เคี้ยวก็ไป ร่วมกันคือกัน
โดยผู้ขาก็ไปถวายของแล้วก็สิมาเลย
แม่นไปถวายของ
สิมาอุปโมทนาต่อเหยาะน้ำเพิ่นอยู่ในห้อยปังพี่น้องเลย ทำบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อทุกคนเด้อพี่น้องสาธุแม่น
มีแต่บุญเนาะแต่ละมื้อนะ
มีแต่บุญยังวะ
ทำสะสมไว้เนาะแม่เขียวเนาะ
แม่นนะ
สะสมความดีความงามไว้
เราเกิดเป็นมนุษย์เนาะเราต้องสร้างความดี
แม่นแหละ แม่น ป้าเมากับโมทนานำแม่เขียว
ถ้ามีจริงหรือบ่มีจริงกะเนาะถ้ามีเป็นจริงกะเฮาก็จะ
แม่น
ขึ้นนั่น ขึ้นสู่สวรรค์คือเพิ่นว่าแหละเนาะ
<laughs> แม่น
เป็นมนุษย์ที่ดีหรือว่าเป็นเทวดาที่ดีนะพี่น้อง
ว่าไปฟังเทศน์ คันผู้ใดเฮ็ดความดีนี่เป็นเทวดา แต่บ่ทันตายเด้ เพิ่นเว้า ไปเบิ่งหลานหน่อย หลานเฮ็ดหยัง
เทวดาบ่ทันตายนะหลานเด้อ สิให้ฟัง เฮาเป็นคน เฮาทำดี เฮาก็เป็นเทวดา แม่น เทวดาบ่ได้ เฮาสร้างความดี แม่น ไผก็นับถือลือหน้า เป็นคนที่ดีแล้วก็เทวดาโลด
แม่น แม่น
เทวดามันเมืองมนุษย์เนาะ
ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นเทวบุตรพี่น้อง เทวบุตรบ่ทันตาย บ่ทันตายก็เป็นเทวบุตรบ่ดาได้พุ่นน่ะ มาเบิ่งทางหลานสาวเฮ็ดหยัง
ทักทายกล้องพูดนี่ได้อลูกเด้อ
พู้นเตรียมล่ะ มื้อนี้คือสิปิดฮ้านไปแล้วมื้อนี้ สบายดีจ้า
ยิ้มแฮงกับลูกกับหลานเลย เฮ็ดสิพากันไปทำบุญ
กับหลานสาวหายของกิน ใส่ได้ยังนะลูก
อันน่ะแม่นเบิดเลยนี่พวก
โอ้ ต้มยำขาหมู
แล้วก็ต้มที่สร้างอีก ไข่พะโล้นี่ อบไก่
สามอย่างเนาะ
สามอย่าง
อันแล้วซุมเฮา ซุมเฮาก็เฮ็ดผู้เล็กผู้น้อยนั่นนี่แหละ ประกอบให้มันเป็นพาว่ะ เว้ากับสาวหลังเจ็ดพากับอีแพงแน่
เฮ็ดแล้วเด้อเฮาน่ะ มันเฮ็ดมื้อนี้เฮาก็เฮ็ด
เออ แม่น มื้ออื่น มีแต่ไปร่วมเด้อแม่เขียว
บ่ลูก โฟมไม่ใช่โฟมตัวน่ะ อันนั้นใส่
ต้มยำขาหมู
เฮาต้องเอาโฟม
หรือแม่นบ่ลูก แม่นขาหมูอยู่
ตีนมันน่ะ
เออ อันนั้นแหละ ต้มยำขาหมูใส่กุ้ง แล้วก็ต้มพะโล้ เมนูที่จะเอาไปทำบุญ เวลาจะใส่ก็เอาใส่อันถงอีก เอาใส่ถงหูกัน ใส่ถงหูหิ้วจั่งหย่อนลงพุ้น <coughs> เฮากันไว้เด้ อันนี้เป็นต้มพะโล้ ฝีมือแม่น้องอาเต้บ่นี่ มื้อคืนนี่ มื้อวานนี่เฮาแชทมาบอกเพิ่น บุ้มเอ้ยว่ะ เอื้อยว่าสิไปส่งสิ้นยามแลงบ่แล้วเด้อ แม่ใหญ่ล้มว่า เอื้อยเลยบ่แล้วว่ามื้ออื่นซะก่อน จนค่ำเพิ่นจั่งมาอ่าน เอื้อย เฮาหากะซื้อของมา เฮาเตรียมอาหารอยู่ เพิ่นว่า สิไปทำบุญมื้ออื่น เพิ่นว่า
เออ สิแล้วคืนจนเที่ยงคืน
จนเที่ยง ว่าเฮาคือกันและ เฮาก็จนเที่ยงจั่งได้นอนคืนนี่ นอนดึก
เออ ตู้เดียวก็พอแล้วนะ นั่งลงสิสนะเนาะ
ใช่
แก้วนะ เบิ่งดูนะ 50 โลนี่
พอ พอ
พอเลยเนาะ ไปเดินกระโดด
อนุโมทนา
บางคนเขาบ่เอาฮอดแจ่ว
บางคน แม่น
เขาอยากได้ไวเด้ เขาบ่เอา
อนุโมทนาบุญนำ ไปเฮ็ดอันนั้นน่ะ
ไปเอานำเขาเจ้า
เพิ่นไปเอาข้าวจี่เฮ้ย เอาเพิ่นสะจ่อยก็ไปเลียนคิวแหละ เขาหักยุมันหลายคน ย่านบ่ได้ บ่เฮ็ดเนี่ยนะ
แต่ส่ำจะกินมันก็เหลืออยู่ดอก แต่พวกอยากห่อเมือนะ <laughs> มันสอนนำพวกอยากห่อเมือ
ป้าเฮ็ดหว่างใดนี่นั่น ในนาโมงน่ะ ข้าวปุ้น 50 โลยังเหลือกินจนได้ห่อ คันเฮาเฮ็ด เฮาต้องกล้าเว้าวางแผนแต่ทำอิดพุ้น คันเฮ็ดเทื่อ คันอันให้เขากินเทื่อเดียวน่ะ สมมุติว่าบ้านเฮาเองเฮ็ด ให้เขากินเทื่อเดียวน่ะ มันก็บ่ทันคือกัน แต่ว่าป้าวางแผน ป้าบ่ให้หิวเด้ ผู้ใดอยู่ป้าแบ่งให้กินเบิด เอาไว้ 20 โลในเฮือนครัว ไผอยากก็กินว่ะ เอาไว้แจกน่ะต่างหาก มันเลยบ่สับสนบัดนี้ คนก็เลยบ่แย่งกัน เรียบร้อยดี อันนี้ก็สมมุติโตไปสามคนนี่กับเอื้อยนี่ คันสิมีป้าเขาอีก โตใส่ขันใส่หยังที่ภาชนะสิใส่นะ เฮ็ดและซ้ายไว้โลด แล้วยืนสับลาบ บ่ต้องไปยืนอยู่ทางหน้า ยืนและซ้าย คันมีห้าคนก็แจกห้าเลย แจกอย่างเดียว มันเป็นหยังมันสิบ่ทัน คนมันก็บ่ตำกัน เพราะมันมีหลายจุด คราวเดียวเรียบร้อยแล้ว แจกจุดเดียวยามใดก็ยามนั้นแหละ คนมันหุมจุดเดียว เตรียมกับข้าวกับปลาหายใส่ถุงนี่สิไปวัดบ้านนาคูพี่น้อง อันนี้เป็นต้มยำข้าวเด้ ต้มยำขาหมู ข้าวเพิ่นบ่ได้เอาไปบ้านเขาบ่
เขาให้เขาตั้งหุงไว้ท่า
เออ หุงอยู่บ้านพุ้น ซุมป้าก็สิเฮ็ดแนวนี้แหละ มื้ออื่นสามคนผู้ร่วมกัน ไปอันถวายพระไตรปิฎกมื้ออื่นอยู่บ้านนาคองไผ่ ป้าก็เฮ็ดกับข้าว ป้าเอาสองอย่าง สาวหลังเอาสามอย่าง อีแพงเอาหมากไม้ อะไรเอาเครื่องดื่ม <laughs> ประกอบกัน แล้วก็มีปัจจัย มีเครื่องถวาย แล้วก็สิเตรียมใส่กันแหละ ตัวนี้อบไก่ แม่นบ่นาง เมนูเพิ่นสามอย่างสิไปทำบุญ มีแต่อาหารแซ่บๆ ได้นี่เนาะ เตรียม มาพบมาพ้อบุญ ไปทางใดก็บุญ ได้ตั้งหูเงี่ยงหาบุญ โมทนาทานนำแม่เขียว 100 บาท 100 บาทเนาะ มาพ้อบุญเด้ ออกมาส่งสิ้น จุดประสงค์ออกมาส่งสิ้น บัดนี้ก็สิเมือ สิเข้าเมือแล้วพี่น้อง คลิปกันยาวๆ แล้วสิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้า คือเงียบแท้เฮ้ยยามเช้า เงียบอีหลี เฮาบ่มีลูกค้าว่ะ เออ ปกติคือแซวๆ หรือว่าอัน ฮู้ว่าเฮาสิไปทำบุญมันเหมาะเจาะบ่ ลูกค้าก็บ่มาวน <laughs> พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย